สวัสดีเด้อพี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คน ผู้ใดติดตามรัฐบาลของปู่ขุน ปู่ขุนก็สิได้สรุป รัฐบาลหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ มีของสูตรใดแตก สูตรใดหลุดเนาะพี่น้องเนาะ มีอยู่เก้าสูตรของปู่ขุนก็ได้ ปู่ขุนเองมีเก้าสูตร ที่เอาออกมาคำนวณให้พี่น้องเห็นเนาะ สูตรแรกสูตรต่องวดพี่น้อง ก็ออกมา สูตรต่องวดก็เลขเคียงเลขตั้งหลัก ก็หลุดไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่ 0 กับ 6 พี่น้อง ก็มี 0 มี 1 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 4 วิ่ง 5 วิ่ง 9 หลุดพี่น้อง จับ 59 56 58 67 18 90 47 หลุดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของต่องวดหลุดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีอันใดแตกอันใดนั่นก็จั่งเบิ่งกันไปเรื่อยๆ เนาะ ของไผอยู่ไสแตก หม่องใดแตก หลุด ต่องวดหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ ชุดเต็มรัฐบาล ชุดเต็มนี่มีเข้าเด้อพี่น้อง บ่หลุดเข้าอยู่ แต่ว่าเป็นตัวกลับ เที่ยวนี้หลุด เข้ามาเป็นตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ กะชุดเต็มก็วิ่ง 5 วิ่ง 9 คือเก่าแหละพี่น้อง เลขระวังก็ 49 859 เลขหกประตูก็บ่เข้า หลุดหมดพี่น้อง มีเข้าอยู่ หลักหนึ่งก็มี 18 15 12 19 16 13 หลักแปดมี 85 82 89 86 83 หลักห้ามี 52 59 56 53 หลักสองมี 29 26 เข้าตัวเดียวพี่น้องเป็นตัวกลับ 21 คู่เข้าคู่เดียวคือ 26 เข้า 26 นะพี่น้องเนาะ เข้า 26 23 96 93 63 ถือว่าเข้าตัวกลับพี่น้อง ชุดเต็มเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับเป็น 26 เป็น 62 อันนี้ก็ชุดล็อกเงินล้าน เที่ยวที่แล้วเก่งนี่พี่น้อง ได้เทิงบนเทิงล่าง เที่ยวนี้หลุดพี่น้อง พลาดไปตัวหนึ่ง เป็น 61 ซะ 61 72 ซะเนาะ ของบนกะ ของชุดบนกะ วิ่ง 9 วิ่ง 4 วิ่ง 9 รูด จับคู่กัน 16 27 38 49 50 62 7 61 72 นี่สองคู่นี่ใกล้เคียงนี่เนาะ สองคู่นี่ใกล้เคียง แล้วก็ 83 94 รับ ของล่างกะ วิ่ง 9 วิ่ง 4 พี่น้อง วิ่ง จับคู่กับ 72 27 จับคู่ 27 38 49 50 6 61 72 นี่นะ นี่ก็ใกล้เคียง 83 94 05 หลุดไปพี่น้อง ของล็อกเงินล้านเนาะ อันนี้ก็เลขไอ้ของสูตรโบราณนี่ เขานี่พี่น้อง เลขในตารางบ่หลายตัวดิ แต่ว่าปู่บ่จับเข้ามา คือ 62 เลขในตารางก็มี 8 มี 5 มี 6 มี 2 มี 3 มี 2 ตอนนี้ คันนี้ 62 ตัวนี้ไปนี่เนาะ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ 62 เข้านี่พี่น้อง แต่ว่าจับบ่ได้ จับบ่เข้า ปู่มาวิ่งรูด 58 จับคู่ก็มี 58 35 25 63 65 62 บ่เอาพี่น้อง หลุดไป แต่ว่าของเขาเข้าได้ เลขในตารางเข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าจับบ่แม่นเอง สูตรที่หนึ่งบนล่างอะหลุดไป สูตรที่สองก็หลุดอีกคือเก่า แต่ว่าเลขในตารางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขในตารางก็เข้า นี่อยู่มุมเก่า นี่มุม 6 กับ 2 นี่อยู่มุมเก่า จับคู่กับ 18 กลมเด่นให้ผู้นี้บนกัน 58 ฟันเลย อันนี้ก็จับคู่กับ 18 58 กลมเลย กลม 18 กลม 58 วิ่งรูดกับ 5 กับ 9 เนาะพี่น้องเนาะ 59 กลม 18 กลม 58 กลม 59 53 69 98 หลุดพี่น้อง ในตารางเข้าพี่น้องเด้อ ในตารางเข้าได้ หลุด สูตร จับหลุดซื่อๆดอกพี่น้อง จับบ่เข้าหมดจุโต บ่เข้าหมดจุคู่ เลยบ่ผ่านการจับ คันพี่น้องผู้เซียนผู้เก่งจับเอาก็สิได้เนาะ ปู่ว่าให้เบิ่งในตารางจับเอานำแน่เด้อ อาจจะปู่จับให้บ่มักบ่ประทับใจ ก็เลยหลุด แต่ว่าเข้าตรงๆ อยู่เด้ เข้าจับคู่คันจับ เลยบ่เข้า อ่ะ บาดนี้ก็มา โค้งสุดท้ายนี่บ่ทันเอาไว้ ถ้าเอาไว้รุ่นหมู่เนาะ โค้งสุดท้ายเนาะ ไปรุ่นหมู่กัน บาดนี้ก็มาสูตรคัมภีร์เงินล้านพี่น้อง สูตรหนึ่ง มี 1 มี 3 มี 8 อันนี้หลุดหมดเลยพี่น้อง วิ่ง 1 วิ่ง 8 จับคู่ก็ 14 17 18 36 85 67 วิ่ง 1 วิ่ง 8 รูดเนาะพี่น้องเนาะ กลมกับ 14 18 กันกับ 17 เอ้ย ตัวรองกับ 17 ตัวรอง 85 กัน 36 37 ของสูตรคัมภีร์คือกันล่ะพี่น้อง ของคัมภีร์กะบนล่าง 285 สามตัวมาตัวสูตร จับใส่เอาเนาะพี่น้องเนาะ จับหากันเอา ปู่ขุนก็วิ่งรูด 5 กับ 8 จับคู่ก็ 50 56 58 20 80 54 กลมเด่น กลมเด่นก็ 58 รอง 50 รอง 80 รอง 20 ตัวกันก็ 56 54 หลุดนะพี่น้องเนาะ หลุด อันนี้ก็หลุด อันนี้ของพญานาคเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนสูตรพญานาค สูตรที่หนึ่งวิ่ง สูตรที่หนึ่งบนล่าง สูตรบน อันนั้นสูตรบนเนาะ บ่แม่นสูตรล่าง อันนี้สูตรบนล่าง บนล่างหมดนั่นแหละพี่น้อง สูตรที่หนึ่งบนล่าง จับคู่มีสามสูตรอยู่พี่น้อง จับคู่มี วิ่งรูดก่อน วิ่งรูดก่อน มี 3 มี 1 รูด เข้า 3 นะพี่น้องเนาะ จับคู่ 30 เข้าเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่เป็นตัวรองก็ทำเป็นตัวเก่งเนาะ ตัวรองก็ทำเป็นตัวเก่ง เข้าเต็มๆ 30 น่าติดตามในสูตรนี้พี่น้องเนาะ จับคู่ 30 34 36 10 14 16 ปู่มากลมซะ 14 น่าสิกลม 30 น่ะ คือมันเลขมันออกแล้วแม่พี่น้อง แต่ว่ามันสูตรมันมาจังซั่น ก็ให้เป็นตัวรอง ก็เลยแตกเลยเนาะพี่น้องเนาะ แตกได้หั่น บ่แม่นบ่แตกเด้ 30 สูตรพญานาค สูตรที่สองมีวิ่ง 2 วิ่ง 7 จับคู่กับ 24 25 ตัวรองนี่พี่น้อง 24 25 24 รอง 25 รอง 74 74 วิ่ง 2 วิ่ง 7 นะพี่น้อง 74 ตัวกลมตัวเด่นเลย 74 75 ตัวกัน อันนี้ก็หลุดพี่น้อง สูตรที่สาม อันนี้ เลขวิ่ง 7 วิ่ง 0 รูด ติดวิ่งพี่น้อง ติดวิ่งรูด ได้ 0 เนาะพี่น้องเนาะ ได้เข้า 0 นี่เข้า 0 วิ่งรูดเข้า 0 พี่น้อง เข้า 0 ผ่าน ผ่านรูด แต่ว่าสูตรแรกผ่านแตกเลยพี่น้อง แตกตรงๆ เลย 30 ติดตาม ติดตาม สามสูตร แตกหนึ่งสูตร คือสูตรแรก สูตรสองหลุด สูตรสามได้วิ่ง 0 เนาะพี่น้อง สามสูตรได้สองสูตร แตกสูตรหนึ่ง เข้าวิ่งสูตรหนึ่ง คือพญานาค เดี๋ยวก็ได้ติดตามพี่น้อง บาดนี้ของหลานเมืองนอก มาจากอิสราเอล ของเขาวิ่งรูด 8 รูด 3 รูดได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูดเข้าอยู่ แต่ว่ามาจับเป็นบ่แม่นคนละโต โอ้ แมวก็ได้ จับเป็นคนละโต เดี๋ยวเขารูด สูตรบนนี่ของเขาบน บนล่าง อยู่ มีบนมีล่าง บาดนี้กะ จับคู่กะ วิ่ง 8 วิ่ง 3 จับคู่กะ 01 12 18 70 72 73 สามตัวกะ 594 475 728 712 หลุดพี่น้อง เขาตะวิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ล่างนี่ขึ้นบนเด้อพี่น้องแปลกคือกันเขาให้วิ่ง3วิ่ง0รูด3รูด0เขาเต็มๆแต่ว่าหันขึ้นบน เขาให้จับคู่38 30 31 70 71 36แต่ว่าตัวเขากันนี่บ่เขามาเขาตัวกันนี่มาแตกตัวกัน จากล่างขึ้นบน วิ่งเขาทั้งสองตัววิ่งผลว่าอยู่ล่าง ถือว่าน่าติดตามนะพี่น้องเนาะ ของปู่ขุนก็มีสูตรหนึ่งแตก อันนี้ของหลานไส้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อบ่เป็นของปู่เองดิ บ่เป็นปู่เป็นผู้จัดสรรหาเองตั้งเอง นี่ของหลานไส้ แตก30อยู่ล่างแต่ว่าหังขึ้นบนพี่น้อง วิ่ง30อยู่ล่าง ก็เป็นบน ถือว่าผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านของหลานชาย อันนี้ของหลานสาวเกาหลี วิ่ง3วิ่ง7รูด เขารูดพี่น้อง คงสุดท้ายบ่ได้เบิ่งของเขา มันยาก ของหลานสาวกับหลานชายถ้ามีเวลาเบิ่งก็สิได้เบิ่งฟันธงเด้อพี่น้องเด้อคันบ่ได้เบิ่งฟันธงก็มีได้เบิ่งซ้ำนี่ละ วิ่ง3วิ่ง7เขารูด3เด้อพี่น้องเนาะ จับคู่เขาก็มี57 53 37 3ไอ้43 3ตัวก็357 137 517 043เขากลม3ตัวก็137 043ตัวกลมสองคู่ก็เอ้ยสองตัวก็53 37 43กลม ล่างของเขาวิ่ง4หลุดล่างหลุดเลยพี่น้องวิ่ง4กลม วิ่ง4หลุด4ตัวเดียว จับคู่กับ41 42 43 45ของหลานสาวหลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลุด อันนี้แมวมัน พังลงมาจากเทิงๆมันขึ้นไปเล่นอยู่เทิง แมวกระดือตะดีพี่น้องเอ้ย หลุด ของหลานสาว ปู่ขุนฟันโค้ง สุดท้ายฟันธงกระลุดคือกันพี่น้อง เอามาให้เบิ้งมายืนยัน เลขบนเลขล่างวิ่ง บนวิ่งล่างลุดเมิดพี่น้องเอ้ยเขาอยู่สุดสองสุดนั่นคือเห็นนั่นละ อันนี้บนของปู่ขุนกะ เลข เคียงเลขตั้งหลักกะ0 1 4 8 9วิ่ง4วิ่ง9หลุดเด่น4หลุด จับคู่กับ0 4 1 4 1 8 4 9จับมา4คู่เอ้ย4คู่พี่น้อง เลขกลมก็ 04 14 ตัวรองก็ 18 49 สามตัวก็ 014 418 049 แต่ 049 นี่ตันหม้อล้อเด้อพี่น้องเด้อ 14 18 ก็ตันหม้อล้อ 49 04 หมู่นี้เต็มเมิด หาบ่ได้ ลอตเตอรี่บ่มี แต่ไปออก 30 ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ติดตามต่อไปเด้อ อย่าเฝ้าถิ่มกันเด้อ มันหลุด ตัวบ่หลุดก็มี คลิปบ่หลุดก็มี พี่น้องให้จับแม่นๆ จัดแม่นๆ เอาพี่น้องเด้อ อันนี้ล่าง มี 5 มี 4 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 วิ่งรูด 5 กับ 8 เด่น 5 รอง 8 จับคู่กับ 4 7 รอง 58 เด่น 59 รอง 94 รอง หลุดพี่น้อง มื้อนี้กะ ปู่ขุนก็ได้จัดให้ครบหมดสุดสูตรแล้วเนาะ เก้าสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเข้าอยู่สามสี่สูตร คือพี่น้องเห็นนั่นละ ให้พี่น้องสุกูทุกคนก็มาติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่ตลอด บ่ทิ้งบ่ปากัน ให้กำลังใจปู่ขุนอยู่ พี่น้องก็ วันที่ 31 กรกฎาคม ติดตามกันอีกต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิมีฟัน เดี๋ยวสิมี มื้อนี้ละ ต่องวดสิมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ งวดนี้สิพิสดารแหน่จักหน่อย จั่งถ้าคอยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นจั่งใด พิสดารแบบใด ปู่ขุนบอกเกริ่นๆ ไว้ก่อน มื้อนี้เห็น มื้อนี้วันที่ 17 นี่เห็นแน่นอน บ่เกินตอนบ่ายๆ ก็เห็นแล้ว ต่องวดนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องผู้โชคดีทุกคู่ทุกคน เฮงๆ ปังๆ ต่อไปวันที่ 31 เด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้ร่ำๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนกัน ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขกันสุคู่สุคน พ้อกันคลิปต่อไปวันที่ 31 รวยพี่น้อง สวัสดี